ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน
รักใด อ้อมอุ่นอาย ให้ชีวิต จิต วิญญาณ ถึง สิบสองสิงหา
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีรายนามดังกล่าวนะครับบริเวณ พิธีครับ
ราชินีนาถภายใต้โครงการบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวโรกาสวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมหาศาล แม่น้ำแควใหญ่เป็นแม่น้ำสำคัญสายหนึ่งที่
กรที่มาร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และมาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหา
แผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า